เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม MQK อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมาทำการสอนวิธี ทำดาบเซเบอร์นั่นเองนะผมดาบเซเบอร์เป็นยังไงนะครับผมนี่ครับ ดาบเซเบอร์เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ซึ่งดาบที่เซเบอร์ที่ผมใช้อยู่นะครับผมเป็น วี สอง นะ เป็นดาบเซเบอร์ วี สอง ของผมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมจะสอนวิธีการเอาก่อนนะครับวิธีการเอาเป็นยังไงนะครับผม มาเริ่มชมกันเลยดีกว่าครับผมแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็โอเคครับผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งครับผมเราต้องไปที่ เกาะลิงกันก่อนเลยนะครับผมไปที่เกาะลิงเลยนะฮะ อันนี้เราต้องไปที่เกาะลิงเพื่อตามหาปุ่มนั่นเองนะครับผม โอเคครับเรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะลิงนั่นเองนะฮะ อ่าผมไม่ได้เล่น Blox Fruits นานก็อาจจะดูฝีมือตกลงนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมเราก็ถึงที่เกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งจะบอกให้ครับว่า เอ่อเกาะใหญ่ตรงนี้นะผมเกาะใหญ่เนี่ยจะมีปุ่มทั้งหมดสามปุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็เกาะฝั่งกอริลลานะครับผมจะมีทั้งหมดสองปุ่มนะ วิธีแล้วก็จุดแรกครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงต้นไม้อ่าสมมุติว่า เรานะครับผมเข้าเกาะมา ตรงนี้ใช่ไหมครับผมเข้าเกาะมาตรง ตรงท่าเรือนะเราขึ้นเกาะมาลงมาตรงนี้ นะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมมันอยู่แค่ ใกล้ๆเองนะครับมันอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับผมแล้วเราก็กระโดดแตะได้เลยนะครับผม แล้วก็จุดที่สองนะครับผมจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม เราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมเราขึ้นมาปุ๊บ เราจะเจอมาลงมาฝั่งตรงนี้นะที่มันเป็นบุ้งหญ้านะ มันจะมีปุ่มตรงนี้หนึ่งปุ่มนะครับผมให้เราเดินเหยียบได้เลยนะครับผม โอเคต่อไปครับผมจุดที่สามก็จะอยู่ตรง โคนสุ่มผลเองนะครับผม เราขึ้นมาตรงโคนสุ่มผลใช่ไหมเราก่อนที่เราจะขึ้นถึงเนี่ยเราขึ้นบันไดมาเรากระโดดขึ้นตรงนี้ มันจะมีปุ่มอีกปุ่มนึงนะครับผมให้เรากดนั่นเองนะครับแล้วแชงมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย เราจัดการเอ้ยเราจะไม่จัดการแชงนะครับผมเราเก็บไว้ เราเหยียบปุ่มนี้นี่ผมเราก็จะได้สามปุ่มแล้วใช่ไหมครับสามปุ่มนี้ก็คือหมดเกาะใหญ่แล้วนะครับผม เราไปที่เกาะเล็กนะครับผมเกาะเล็กเราเข้ามาที่เกาะเล็กปุ๊บใช่ไหมครับ เรามาจุดแรกนะครับผมจุดแรกก็คือต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เลยนะครับผม เรานะครับเข้ามามันจะมีต้นไม้ใหญ่ อยู่ด้านบนตรงนี้หนึ่งจุดนะครับผมผมขอจัดการกับกอริลลาคิงนิดหนึ่งนะฮะ มีคนตกไปนะครับผมโอเคครับ เอ่อจริงๆครับผมผมยังไม่ถึงสองล้านห้านะครับผมไปตายมาตะกี้นะฮะ พอเราเจอจุดแล้วใช่ไหมครับผมให้เรากระโดดแปะได้เลยนะครับผม เราก็มาตรงด้านหลังเกาะนะครับผม จะเจอกับ อีกปุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับผมเราก็จะเจอปุ่มหนึ่งแล้วเราก็เหยียบได้เลยนะครับผมแล้วเราก็ไป ที่ตรง รับ quest นะครับผมไปที่ side quest ของเกาะลิงนั่นเองนะครับ นี่ครับผมเรามาถึงตรง side quest ของเกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนนะครับผมมันจะมี เอ่อมันจะเป็นอย่างนี้อ่าเราเข้ามานะครับ ตอนแรกประตูตรงนี้จะยังไม่เปิดนะ ตอนแรกมันจะเป็นสถานที่โล่งๆก็คือจะไม่มีรูตรงนี้นะครับ แล้วพอเราทำเราเหยียบปุ่มครบแล้วนะครับผมเราก็จะมันก็จะมีรูนะครับ แล้วก็เก็บเงินก่อนก็ได้นะครับผมประมาณได้เกือบ สองพัน เลยนะ แล้วนี่มันจะบอกว่าให้ Land of Sand บ้านของฉันยังอยู่ นะก็คือ เรานะครับผมให้เราเก็บโคมโคมไฟนะครับผมเราคลิกที่โคมไฟหนึ่งทีนะครับ เราคลิกที่โคมไฟหนึ่งทีพอเราคลิกที่โคมไฟหนึ่งทีแล้วให้เรา ไปที่เกาะทะเลทรายนั่นเองนะครับผมไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ คือตอนที่เราคลิกเอาโคมไฟมาเนี่ยเอามันจะมีหลอดไฟให้เราไม่ใช่หลอดไฟเป็นโคมคบเพลิงให้เรานะครับผมให้เราถือคบเพลิงด้วยก็ได้นะครับผม จะได้ไม่เหมือนผมนะผมตอนที่ผมทำนี่คือคบเพลิงหายด้วยนะ โคตรแย่แล้วผมต้องกลับมาทำใหม่โอเคเดี๋ยวเราไปที่เกาะทะเลทรายก่อนนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมเราก็ได้มุ่งหน้าถึงเกาะทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม พอเรามาถึงเกาะทะเลทรายใช่ไหมครับสมมุติว่าเราเข้ามาตรงท่าเรือนะฮะเราขึ้นมาตรงนี้ นะครับผมแล้วเราก็ แถลบ มองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะมีบ้านที่จมกองทรายอยู่นะครับผม ให้เราเข้าไปในบ้านที่จมกองทรายเลยนะครับผมมันจะมีเขียนมาว่า เอ่อหวัดดีนะครับผมเขียนเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และตรงนี้ครับผมพอเราเข้าไปนะครับตอนแรกนะครับเราจะยังเข้าไม่ได้นะ เราจะต้องใช้คบเพลิงที่เราเอามานะครับผม กดไปที่ตรงจริงๆตอนแรกตรงนี้จะมีกองฟางอยู่ นี่มีกองฟางนะครับผมขวางประตูอยู่นะครับเราต้องเอาคบเพลิงนะฮะ ที่เราได้เอามาจากเกาะลิงนะครับผมเอามากดที่กองฟางหนึ่งทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเรารอไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะเปิดออกนะครับผมแล้วให้เราเข้ามานะครับ แล้วจะมีถ้วยตรงนี้นะครับผมให้เราเก็บถ้วยนะครับเก็บถ้วยมา พอเราเก็บถ้วยมากดเราต้องกดที่ถ้วยนะครับผมต้องกดที่ถ้วย พอเราเก็บถ้วยมาแล้วนะครับผมให้เราไปที่ เกาะน้ำแข็งนะครับผม เราไปที่เราต้องไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับอ่าแล้วถ้าเราเห็นถ้วยมันมีน้ำอยู่จริงๆไม่มีนะครับพอเราเก็บมา มันจะยังไม่มีน้ำนะครับผมเราต้องไปเติมน้ำที่ เอ่อเกาะน้ำแข็งนะครับผมไปกันเลยครับผมไปที่เกาะน้ำแข็งกันก่อนเลยนะครับไปครับผม โอเคนะครับผมเราก็ได้เดินทางมาถึงที่เกาะน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เรานะครับผมพอเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับผม เราไปตรงจุดที่ซื้อฮาคิกันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าเราเราบอกไว้แล้วนะใช่ไหมผมเราต้องมาเติมน้ำนะครับผม แล้วน้ำที่เราต้องมาเติมเนี่ยจะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับผม ก็คือน้ำแข็งจุดนี้นะครับผมให้เราสังเกตดูนะครับมันจะมีน้ำหยดลงมาเดี๋ยวผมรอสักครู่นะฮะ มันจะมีน้ำหยดลงมานะครับผมแบบนี้นะครับผมตะกี้นะครับ คือถ้าเราต้องเอาเราต้องถือแก้วนะครับผมเราก็เอาไปรองตรงน้ำตรงนี้นั่นเองนะครับผม พอเรารองว่าเราได้น้ำมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมให้เราทำยังไงต่อครับ ให้เราขึ้นมานะครับผมขึ้นมาตรงด้านบนนี้นะครับ พอเราขึ้นมานะครับผมเราก็ดูตรงนี้ครับผมตรงคนขายดาบนะครับ ถ้าเราลองดูข้างในนะผมจะมี Six Man นะครับผม ก็พูดง่ายก็คือคนที่ตอนนี้เขากำลังป่วยอยู่นั่นเองนะครับผมให้เราคุยกับเขาครับผม พอเราคุยนะครับผมเราคุยเขาจริงๆเขาจะให้เราเนี่ยคุยแล้วเราเขาจะบอกว่า ให้เรานะผมไปหาลูกชายที่เกาะบากี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องไปที่เกาะบากี้กันต่อนะครับผมพอเราคุยเสร็จนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมด้านบนเขาน่าจะเกิดเรื่องกันวุ่นวายเลย ขอบคุณครับได้ค่าหัวด้วยแหละ ขึ้นไปครับ โอเคครับผมต่อไปเราก็ต้องไปที่เกาะบากี้นะผมหลังจากที่เราคุยกับ เอ่อซิกแมนเสร็จนะครับผมต้องไปที่เกาะบากี้กันนะครับผมไปครับผม โอเคนะผมเราก็ได้เดินทางมาถึงที่เกาะบากี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราเนี่ยผมพอเราอยู่ตรงหน้าท่าเรือแบบนี้ใช่ไหมครับผม ให้เราเนี่ยผมขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ เอ่อขอเก็บกล่องสักครู่นะครับผม แล้วเราก็เดินตรงมานะครับผม ฝั่งบอสบากี้เดินมาฝั่งนี้นะครับ จะเจอกับ Rich Man นะครับผมให้เราคุยกับ Rich Man นะฮะ พอเราคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเขาเนี่ยจะให้เราอ้าว แล้วกุญแจมาเฉยเลย จริงๆผมไม่ต้องการนะ ผมได้แล้ว ช่างมันแล้วกัน ให้เราพอเราคุยกับเขาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผม ให้เรานะครับไปที่ เขาจริงๆเขาจะให้เราไปปราบโจรนะครับผมก็คือโจรก็คือไอ้เกาะเล็กๆที่อยู่ตรง หลังเกาะบากี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนั่นนะครับผม เกาะตรงนั้นเลยนะครับผมจะ พอเราอยู่กับบากี้ให้เราไปที่เกาะ ฝั่งเล็กๆตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปนะครับนี่ตรงนี้เลยครับผม นี่นะครับผมเราพอเรามาถึงนะครับ เราก็ต้องจัดการกับบอสที่อยู่ด้านในนะครับผมซึ่งบอสที่อยู่ด้านในก็ เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับผมสำหรับพวกที่เพิ่งเวลสองร้อยนะครับผมอาจจะสู้ยากนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เวลตันอย่างผมแล้วขอเดินเข้าไปเก็บของอีกรอบนึงนะครับ ให้เราสู้ได้อย่างสบายเลยนะครับผมพอเราฆ่าเสร็จใช่ไหม <laughs> สิ่งอนาถบอสชิบหายเลย พอเราฆ่าเสร็จนะครับผมมันจะ ให้เราฆ่าเสร็จเราจะไปที่ อ่าที่เดิมนะครับผมก็คือ อ่าเกาะบากี้นะครับผมเราไปที่เกาะบากี้กันนะครับผม ไปที่เกาะบากี้เลยนะครับ เรารีบวิ่งไปนะครับผม รีบวิ่งไปที่เกาะบากี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับไปคุยกับ Rich Man เหมือนเดิมนะครับผม ไปคุยกับ Rich Man ต่อกันเลยครับผม ซึ่งก็แถวนี้มีคนใช้ quest นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครนะ แถวนี้แหละน่าจะแถวนี้ด้านหน้ากูแน่เลย น่าจะ quest ใช่ปะ น่าจะใช่เลย เดี๋ยวจะเล่นงบกูดีกว่า ของดีไหลมามาเนี่ย ระเบิด โอ้ยผมไม่น่าจะเผลอ เพราะว่า มันมีผลที่ยิ่งใหญ่มาก ไหนละ เดี๋ยวผมตีงอ เดี๋ยวผม ไม่โดน เดี๋ยวหัวจริงหัวจริงโอ้ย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 กระเด็นเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยผม ขอสู้กับ พี พี กันสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังหวังค่าหัวอยู่ อุ๊ย โอ้โหเด้งด้วยประเด็น ผมอยากสู้ด้วย ดาบด้วยว่ะ เอาละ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 เปิดละ เปิดละ นี่ก็สู้ผมอาจจะ drop ลงนะครับผมมันอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะ ช่างเป็นใหม่แล้วกันโอเคครับผมแล้วก็ฆ่าได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่สนนะครับแล้วก็ไปคุยกับ Rich Man นะครับผมแล้ว เราคุยกับ Rich Man นะครับผมเราคุยไปแล้วเราก็จะได้ กุญแจ เอ่อ Relic เหรอผมอ่านไม่ออกนะแต่น่าจะอ่านว่า Relic นะ ก็คือผมอ่านมั่วนั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้องใส่ใจผมมากขนาดนั้นนะฮะ แล้วเราก็กลับไปที่ก็ เอ่อลิงนะผมเรากลับไปที่เกาะลิงเกาะที่เรา ไอ้นี่เกาะที่เราเอ่อทำกดปุ่มนั่นเองนะครับผมไปกลับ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  กลับไปกลับไปกลับไป ไม่มีคนค่าหัวสองล้านสามแต่มีไอ้นี่แล้วนะ เทพเหรอ โอเคนะผมเรากลับมาที่เกาะลิงแล้วนะครับ เรากลับไปที่เกาะลิงแล้วนะครับผม พอเรามาที่เกาะลิงใช่ไหมครับผม ให้เราถือกุญแจไว้นะครับกุญแจที่เราได้มานะครับผมให้เรา เดินตรงไปที่ ตรงจุดนี้เลยนะครับผม แล้วตอนแรกประตูมันจะปิดนะครับให้เราเอากุญแจเข้าไปสะเดาะปุ๊บ มันก็จะเปิดนั่นเองนะครับผมโอเคครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ตีแชงได้เลยนะครับผมตีแชงแบบนี้เลยนะฮะ แล้วแชงออกไปได้แล้วก็ตายนะครับ สุดยอดครับผม แชงนี่เก่งจริงๆนะครับ ก็อันนี้คือทั้งหมดนะครับผมวิธีการ เอ่อ ได้ดาบเซเบอร์นะครับผมแล้วก็วิธีการตีแชงนั่นเองนะผมไม่ก็ไม่มีวิธีการตีแชงหรอกแต่เป็นวิธีการทำดาบเซเบอร์นั่นเองนะครับผม ก่อนที่เราจะปิดกันนะครับผมผมขอสุ่มผลสักผลหนึ่งดีกว่านะครับผม ถ้าผมดวงดีจริงๆก็นะครับผมขอนะครับ ก็ Chop Fruit นะครับ จะว่าดีไหมก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับผมผมเกลียดผลนี้มากๆเลยนะ เพราะผมเป็นสายดาบนี่เองนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเก็บผลไว้นะครับผม โอเคครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับวิธีการทำดาบเซเบอร์นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นวิธีเก่าแล้วนะครับผมก็สามารถทำได้ปกตินะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ เออก่อนจบดีกว่าไหมต้องมีช่วงก่อนจบด้วย โอเคนะผมก่อนจบนะครับผมผมจะมารีวิวเซเบอร์ให้ดูก่อนนะครับผมเซเบอร์ที่ผมใช้นะครับเป็นเซเบอร์ วี สอง นะครับผมท่าแรกนะผมใช้ ห้าสิบ mastery นะครับผม เอ่อจะเป็นท่า เอ่อ Daily Flash นะครับผม ซึ่งจะเป็นท่าพุ่งเข้าไปฟันนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราพุ่งฟันไม่โดนเนี่ยมันจะมีสะเก็ด ที่พุ่งเข้าไปด้วยนะครับผมแต่ตะกี้มันก็ไม่โดนอยู่ดีนะผมตะกี้ หมายความว่าไงวะตะกี้ โอเคเอาใหม่เอาใหม่นะครับผมถ้าประมาณนี้ครับ โอเคครับผม damage นะผมเอ่อถ้า อัพพลังดาบมาตันนะครับผมจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบสาม นั่นเองนะครับ แบบนี้โอ้ สี่พัน นะผม damage รวม สี่พัน ตัวทีครับ เออมันโดนสองตัวนี่หว่าจริงๆ damage น่าจะ สามพัน แหละครับ สามพัน กว่าๆนะครับ ต่อไปก็ผม Triple Slash นะครับผมท่านี้นะผมใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า mastery นะครับผม ในใน วี สอง นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นการปล่อยคลื่นใหญ่มากนะครับผม คลื่นยักษ์เลยนะครับ ในการโจมตีนะครับผมโจมตีก็จะเป็น คลื่นยักษ์แบบนี้เลยครับผมนี่ครับคลื่นที่ใหญ่นะผม damage หนึ่งพันสี่ร้อยนะครับผม อะไรครับเนี่ย ก็ เป็นช่วงรีวิวดาบสั้นๆนะผมโอเคครับผมเรามาจบคลิปกันจริงๆจังๆกันดีกว่านะผมใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ